สวัสดีครับ FC YouTube บอยประจักษ์และ FC Facebook บอยอีซูซุนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันนะครับ ที่ปล่อยรถ 6 ล้อMMR 130 ความยาว 4 เมตร 3 ต่อแท้ง 6,000 ลิตร พร้อมอุปกรณ์พร้อมใช้งานนะครับ นี่ก็ขอขอบคุณคุณแม่เพนสีนะครับผม อยู่ฝั่งทางกุดปลาดุกนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม ที่ไว้วางใจมาใช้บริการออกรถดูดสิ่งปฏิกูลกับผมบอยอีซูซุนะครับผม ส่วนไปวิ่งสายงานก็อยู่ตรง อะไรนะดงมะไฟนะครับ อยู่ฝั่งสกลนครนะครับผม ถ้า FC หรือลูกค้าทุกท่าน อยากจะได้รถดูดสิ่งปฏิกูลนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับผม รถใหม่นะครับพร้อมอุปกรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ก็ทักมาหาผมโทรมาหาผมได้นะครับ ช่องทางติดต่อผมนะครับ ช่อง YouTube นะครับ ช่องบอยประจักษ์นะครับ ส่วน Facebook ก็บอยอีซูซุครับผม ส่วนเบอร์โทรติดต่อได้ตรง 082-048-6019 ย้ำนะครับ 082-048-6019 นะครับ อยากได้รถดูดสิ่งปฏิกูลนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ พร้อมอุปกรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ก็ทักมาได้ ท่านที่อยู่ที่อำเภอไหนจังหวัดไหน ก็ซื้อรถกับผมได้ง่ายๆนะครับ อย่าลืมนะครับ อยากได้รถดูดสิ่งปฏิกูลนะครับ ให้นึกถึงผมบอยอีซูซุครับผม